โรงเรียนบ้านหนองกุงน้อย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต1โรงเรียนบ้านหนองกุงน้อยตั้งอยู่หมู่ที่ 7 ตำบลสำราญใต้ อำเภอสามชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2567 มีนักเรียนทั้งสิ้น 231 คน เป็นระดับชั้นอนุบาลจำนวน 47 คน ระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน 163 คน และระดับชั้นมัธยมศึกษา 21 คน จำนวนคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา 18 คน ภายใต้การบริหารงานโดย นายชุมพลแสงเพชร ขอเสนอการดำเนินงานการขับเคลื่อนการยกระดับคุณภาพการเสริมสร้างสมรรถนะผู้เรียนตามแนวทางการประเมินนานาชาติ PISA โรงเรียนบ้านหนองกุงน้อย ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 1. ดำเนินการจัดประชุมคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจัดการประชุมคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทำคำสั่งแต่งตั้งครูผู้รับผิดชอบหลัก 3 ท่านคือ นางสาวพรสุดาเหมบาชัยครูผู้รับผิดชอบ ด้านการอ่าน นางสาวอรทัยอิงภูครูผู้รับผิดชอบ ด้านวิทยาศาสตร์ และนายวิชกรชัยโยธา ครูผู้รับผิดชอบ ด้านคณิตศาสตร์ เพื่อร่วมกันวางแผนงานขับเคลื่อนการยกระดับคุณภาพการเสริมสร้างสมรรถนะผู้เรียนตามแนวทางการประเมินนานาชาติ PISA มีการประชุมและวางแผนกับคณะครูทุกคนและครูผู้สอนทั้ง 3 โดเมนแอดมินผู้ดูแลระบบออนไลน์ข้อสอบ PISA เตรียมสอบความพร้อมของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่พร้อมรองรับผู้เรียนในการเข้าทำแบบทดสอบ PISA ครูผู้สอนศึกษาชุดพัฒนาความฉลาดรู้และจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับนักเรียนกลุ่มเป้าหมายได้แก่นักเรียนที่เกิดระหว่างวันที่ 1 มิถุนายน 2552 ถึง 31 พฤษภาคม 2553 ซึ่งคือชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ถึง 3 จำนวน 9 คน โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนการสอนบูรณาการกับรายวิชาพื้นฐานสาระการเรียนรู้ภาษาไทยคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ 2. การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามชุดกิจกรรมพัฒนาความฉลาดรู้ ครูผู้สอนนำชุดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาความฉลาดรู้ตามแนวทาง PISA เล่ม 3 ไปจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้กับนักเรียนกลุ่มเป้าหมายครบทั้ง 3 โดเมน อาทิ การจัดการเรียนการสอนภาษาไทย ด้านการอ่าน เรื่องที่ 1 เรื่องบอลลูน ใช้สอนกับนักเรียนม.1 ม.2 เรื่องที่ 2 เรื่องกฎใหม่ ใช้สอนกับนักเรียนม.3 การจัดการเรียนการสอนคณิตศาสตร์ เรื่องที่ 1 ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ใช้สอนกับนักเรียนม.1 เรื่องที่ 2 ตารางเวลาเที่ยวบิน ใช้สอนกับนักเรียนม.2 เรื่องที่ 3 เต็นท์ผ้าใบ ใช้สอนกับนักเรียนม.3 การจัดการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์ เรื่องที่ 2 น้ำขึ้นน้ำลง ใช้สอนกับนักเรียนม.1 ม.2 เรื่องที่ 3 การถ่ายโอนความร้อน ใช้สอนกับนักเรียนม.3 จากการจัดการเรียนการสอนโดยการบูรณาการนำชุดแบบฝึกเพื่อพัฒนาความฉลาดรู้ด้านภาษาไทยคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์เข้ามาประยุกต์ใช้ทำให้ผู้เรียนเกิดความเข้าใจและมีความพร้อมมากขึ้น 3. โรงเรียนส่งเสริมให้นักเรียนปฏิบัติทำแบบทดสอบพิซซ่าผ่านแบบฝึก Paper Based ตามชุดแบบฝึกเพื่อพัฒนาความฉลาดรู้ตามแนวทางพิซซ่าและฝึกทำข้อสอบผ่านระบบพิซซ่าสไตล์และพิซซ่าสสวท เพื่อสร้างความคุ้นเคยกับระบบ ส่งผลให้ผู้เรียนมีความพร้อมความเข้าใจในการทำข้อสอบ ครูผู้สอนสามารถนำผลจากการทำแบบทดสอบมาใช้ในการปรับปรุงพัฒนาการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพ ผู้เรียนเกิดการพัฒนาทักษะกระบวนการคิดส่งผลให้คะแนนในระบบมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ซึ่งถือได้ว่าการขับเคลื่อนการยกระดับคุณภาพการเสริมสร้างสมรรถนะผู้เรียนตามแนวทางการประเมินนานาชาติ มีส่วนช่วยส่งเสริมสนับสนุนในการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษาให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น จากการดำเนินการทำแบบทดสอบผ่านแบบฝึก Paper Based และการเข้าทำข้อสอบพิซซ่าสไตล์และพิซซ่าสสวท ส่งผลให้นักเรียนได้เข้าร่วมการทดสอบพิซซ่าครั้งที่ 2 ณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 1 ในวันที่ 21 กันยายน พุทธศักราช 2567 ซึ่งมีผลการทดสอบดังนี้ 1. เด็กหญิงกัญญาณีพลทองเติมได้ 58 คะแนนระดับเหรียญเงิน 2. เด็กหญิงเมธาวินีหงภูมิได้ 47 คะแนนระดับเหรียญทองแดง 3. เด็กหญิงภัทราวดีตนัชชัยได้ 47 คะแนนระดับเหรียญทองแดง ขอบคุณค่ะ